เอาละสิ ลาวโดนเขมรเคลมจนได้ เมื่อเขมรเคลมแคน บอกโลกว่าแคนมีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชา ทั้งที่ตัวเองขึ้นโชว์แต่ละครั้ง ไม่เคยเป่าเลยสักครั้ง เอาแต่ถือเป็น prop อุปกรณ์ประกอบการแสดง โถช่างกล้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ในช่วงนี้นะครับ ปรากฏว่าในโลก online ของลาวต้องบอกว่ากำลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่กัมพูชานะครับ มีการเคลมแคน เครื่องดนตรีของลาวที่ขึ้นทะเบียนกับ unesco ไปแล้ว โดยดูเหมือนว่ากัมพูชานะครับ จะพยายามปล่อยข่าวว่าแคนเป็นเครื่องดนตรีที่มีถิ่นกำเนิดในกัมพูชา โดยเฉพาะในงานเทศกาลต่างๆที่ต่างประเทศ กัมพูชานะครับ ตอนนี้ก็มักจะนำแคนและการร่ายรำขึ้นไปแสดงโชว์บนเวทีนะครับ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่านักแสดงชายที่ถือแคนนะครับ มักจะไม่ได้เป่าแคนจริงๆมีแต่ถือแคนไล่ลำเหวี่ยงไปมานะครับ โดยที่ไม่เคยเป่าเลย บางคนยิ่งแล้วใหญ่นะครับ ถึงขนาดถือแคนเอาไว้ที่อกตัวเองก็มี มันก็เกิดเป็นคำถามนะครับว่าในเมื่อแคนเป็นเครื่องดนตรี และในเมื่อคุณนะครับขึ้นโชว์บนเวที แล้วเหตุใดจึงไม่ใช้เครื่องดนตรีในการแสดง ซึ่งการแสดงของกัมพูชานะครับ ต้องบอกว่าแตกต่างจากการแสดงของชาวลาว รวมถึงศิลปินไทยนะครับ ที่ถ้าหากว่ามีการแสดงเนี่ยที่มีแคนเป็นเครื่องดนตรี นักแสดงนะครับก็จะเป่าแคนด้วยตนเองทุกครั้ง แล้วจากการออกมาเคลมแคนลาวตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าได้ทำให้มีชาวลาวหลายคนเนี่ยออกมากล่าววิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่ทีนี้นะครับชาวลาวเขาจะวิพากษ์วิจารณ์กัมพูชาไปในทิศทางไหนกันบ้าง แล้วมาฟังพร้อมกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นของชาวลาวคนแรกนะครับ ก็กล่าวไปว่าข่าวที่แพร่สะพัดว่าแคนของลาวมาจากกัมพูชาไม่เป็นความจริง แคนเป็นเครื่องดนตรีของลาวโดยแท้ และยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกของลาวไปแล้ว มาที่อีกหนึ่งมุมมองของชาวลาวนะครับ ก็กล่าวไปว่าเขตจำปาสักของลาวมีเสียงแคนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาวลาว อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรภาคภูมิใจ ไม่ใช่สิ่งที่ประเทศอื่นจะมาแอบอ้างได้ มาที่มุมมองของชาวลาวคนต่อมานะครับ ก็กล่าวว่าคนลาวหลายคนเนี่ยต่างยืนยันตรงกันว่าตั้งแต่เรียนดนตรีในโรงเรียนก็สอนว่าแคนเป็นเครื่องดนตรีลาว หรือแม้แต่ครูในประเทศไทยเองก็สอนว่าแคนมีต้นกำเนิดมาจากประเทศลาว ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวลาวคนนี้ก็เข้ามาให้ข้อมูล แต่ไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าข้อมูลตรงนี้ถูกต้องหรือว่าเป็นจริงหรือเปล่า โดยที่คนนี้ก็กล่าวว่ามีตำนานเล่าว่าแคนถือกำเนิดขึ้นในสมัยฝรั่งเศสยึดครองลาว ชาวลาวสร้างแคนขึ้นตามแรงบันดาลใจที่มาจากเสียงนกร้องที่ทหารฝรั่งเศสได้ยินในป่า ซึ่งสะท้อนความคิดสร้างสรรค์ของคนลาว มาที่อีกหนึ่งมุมมองของชาวลาวนะครับ ก็กล่าวไว้ว่าเขมรเนี่ยเป่าแคนไม่เป็น มีหลายคนที่เห็นคลิปแล้วบอกว่าชาวกัมพูชาแค่ถือแคน แต่ว่าไม่ได้เป่าเป็นเสียงจริง เพราะว่าไม่มีพื้นฐานทางวัฒนธรรมดนตรีแบบลาว ในขณะที่ชาวลาวคนต่อมาคนนี้ก็เข้ามาสันนิษฐานถึงต้นกำเนิดเครื่องดนตรีประเภทแคนในกัมพูชานะครับว่าคนทางเหนือของกัมพูชา เช่น แถวเมืองสตึงแตรงหรือว่าเชียงแตง บางส่วนมีเชื้อสายลาว พวกเขาจึงอาจเล่นแคนได้ แต่ว่าไม่สามารถอ้างว่าแคนเป็นของกัมพูชา เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมของชนเผ่าลาว ความคิดเห็นต่อมานะครับก็กล่าวไว้ว่าแคนเป็นของคนเชื้อชาติลาว ที่อาศัยอยู่ทั้งในลาวและภาคอีสานของไทย ไม่ใช่ของชาติอื่น เรามาที่ความคิดเห็นของชาวลาวคนต่อมานะครับ ความคิดเห็นนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ชาวเขมรนะครับ ที่ชอบเคลมวัฒนธรรมของคนอื่นว่ากัมพูชาเนี่ยชอบเคลมวัฒนธรรมของชาติอื่น เพราะว่าไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง และฉันก็อยากจะถามว่าจะเคลมไปทำไมในเมื่อคุณเป่าไม่เป็น ความคิดเห็นต่อมาครับก็กล่าวไปว่าคนลาวภูมิใจในรากเหง้าและวัฒนธรรมของตนเอง และทั่วโลกก็รู้กันทั่วไปแล้วว่าแคนคือวัฒนธรรมของประเทศลาว ความคิดเห็นต่อมาเลยครับ ความคิดเห็นนี้ก็กล่าวถึงกัมพูชาว่าในอดีตอาณาจักรขอมรุ่งเรืองทางศิลปะก็จริง แต่ว่าลาวและประเทศไทยและขอมเองก็เคยมีความเชื่อมโยงกันทางวัฒนธรรม ไม่มีพรมแดนที่ชัดเจนในอดีต แต่ว่าอย่างไรก็ตาม แคนถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในดินแดนลาวและประชาชนของลาวโดยตรง ความคิดเห็นของชาวลาวคนต่อมานะครับ ก็มีการกล่าวอ้างอิงมาถึงไทยด้วยนะครับว่ามีคนลาวบางคนเนี่ยเชื่อว่าคนไทยปั่นหัวให้ลาวเกลียดกัมพูชา ฉันคิดว่านั่นเป็นความคิดที่โง่เขลามาก เพราะว่าเรื่องนี้มันชัดอยู่แล้วว่าเสียงแคนคือวัฒนธรรมของชาวลาว ยูเนสโกก็ขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่ปี 2559 ว่าเป็นมรดกโลกของลาว และมีการจัดแสดงที่พระธาตุหลวงพระบาง มุมมองต่อมานะครับ ความคิดเห็นนี้ก็ตั้งข้อสังเกตถึงชาวกัมพูชาที่มักจะเคลมวัฒนธรรมของชาติอื่น โดยที่คราวนี้นะครับเป็นวัฒนธรรมของลาว ความคิดเห็นนี้ก็กล่าวว่า ฉันเคยเห็นหลายครั้งแล้วว่า มีคนกัมพูชาที่ใส่ชุดลาวไปเต้นรำที่นครวัด ที่เกาหลีและที่ญี่ปุ่น ชาวกัมพูชาใส่ชุดลาว แต่ว่ากลับบอกว่านั่นเป็นชุดของกัมพูชา แต่หากว่าพวกเขาให้เครดิตชุดเหล่านี้ที่ใส่ว่าเป็นชุดลาว ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าปัญหาก็คือพวกเขาไม่เคยให้เครดิตเลย ความคิดเห็นต่อมาเลยครับ ชาวลาวคนนี้ก็เข้ามาให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างยาวด้วยนะครับว่าเขมรไม่เคยมีแคนแบบลาว เพื่อนของฉันเคยไปอยู่ที่กัมพูชา 40 ปี เขาเล่าว่าแต่ก่อนนี้คนเขมรรำวงเดินวนเป็นวงกลม ไม่ได้ร่ายรำเป็นคู่เหมือนกับลาวหรือว่าประเทศไทย แต่ว่าหลังๆมานี้พอเห็นว่าลาวกับไทยร่ายรำเป็นคู่ พวกเขาก็เลยเลิกแบบเดิม หันมาเลียนแบบคนอื่นแทน มุมมองของชาวลาวคนต่อมานะครับ ก็กล่าวไว้ว่าฉันเป็นคนลาวแท้ เติบโตมากับศิลปะลาว เต้นรำสาละวันมาตั้งแต่เด็ก ฉันรู้ดีว่าวัฒนธรรมลาวเป็นอย่างไร มันอยู่ในสายเลือดของพวกเรา มุมมองของชาวลาวคนต่อมานะครับ ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์ทางกัมพูชาเอาไว้ค่อนข้างยาวนะครับว่าเขมรเป่าแคนไม่เป็น ทำได้แค่ท่าทางเฉยๆ แต่ว่าคนลาวเป่าแคนเป็น ฟ้อนเป็น เข้าจังหวะจากใจจริง เสียงแคนของลาวมาจากจิตวิญญาณ วิถีชีวิต และประเพณีทางศาสนา และความผูกพันของชาวลาวรุ่นสู่รุ่น ในขณะที่เขมรทำได้เพียงแค่เลียนแบบเท่านั้น ไม่ได้มาจากรากเหง้าเหมือนกับลาว คนต่อมาครับ เขมรมักโกหกหลอกลวง ชอบเอาของคนอื่นไปอ้างว่าเป็นของตัวเอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกประเทศไม่เคยไว้ใจกัมพูชาเลย คนสุดท้ายนะครับบอกว่าแคนคือวัฒนธรรมประจำชาติของลาว ยูเนสโกเองก็ยืนยันแล้ว กัมพูชาไม่มีสิทธิ์อ้างว่าเป็นของตนเอง การเคารพต้นกำเนิดคือการเคารพวัฒนธรรมอย่างแท้จริง เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวลาวนะครับ หลังจากที่พวกเขารู้ว่าทางกัมพูชาพยายามที่จะเคลมแคน ทั้งๆที่แคนนะครับ เป็นเครื่องดนตรีของลาวที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกนะครับ เอาละครับ และจากตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ